อ๋อได้ตังค์รัฐบาลแจกแล้วเขาโอนมาให้บัญชีแล้ว
อ๋อเงินหมื่นได้แล้วเหรอแม่ดีใจด้วยจ้า
จ้าดีใจด้วย
ดีดีใจด้วยดีใจด้วยประหยัดใช้นะลูกนะ
อ๋อผมก็จะเก็บไว้เลยผมก็มีตังค์
ครับ
ที่รีสอร์ท
ครับเอาเก็บไว้เนาะ
ที่ทำงานได้อยู่
ดีมากลูกดีมากเก็บไว้เก็บไว้นะ
อ๋อได้ตังค์รัฐบาลแจกแล้วเขาโอนมาให้บัญชีแล้ว
อ๋อเงินหมื่นได้แล้วเหรอแม่ดีใจด้วยจ้า
จ้าดีใจด้วย
ดีดีใจด้วยดีใจด้วยประหยัดใช้นะลูกนะ
อ๋อผมก็จะเก็บไว้เลยผมก็มีตังค์
ครับ
ที่รีสอร์ท
ครับเอาเก็บไว้เนาะ
ที่ทำงานได้อยู่
ดีมากลูกดีมากเก็บไว้เก็บไว้นะ
อ๋อได้ตังค์รัฐบาลแจกแล้วเขาโอนมาให้บัญชีแล้ว
อ๋อเงินหมื่นได้แล้วเหรอแม่ดีใจด้วยจ้า
จ้าดีใจด้วย
ดีดีใจด้วยดีใจด้วยประหยัดใช้นะลูกนะ
อ๋อผมก็จะเก็บไว้เลยผมก็มีตังค์
ครับ
ที่รีสอร์ท
ครับเอาเก็บไว้เนาะ
ที่ทำงานได้อยู่
ดีมากลูกดีมากเก็บไว้เก็บไว้นะ